ขั้นเตรียมความพร้อมของผู้สอนนะครับ อันดับแรกเราต้องเลือกซอฟต์แวร์ แล้วก็แจ้งผู้เรียนให้ทราบว่าเราเลือกซอฟต์แวร์อะไร ก่อนอื่นโปรแกรมหลักที่ใช้ในการอบรมเนี่ย อย่างของเราเนี่ยเลือก Zoom ใช่ไหมครับ บางที่อาจจะเลือก Microsoft Teams นะครับ ความแตกต่างเนี่ยก็จะเป็นดังนี้นะครับ ใน Zoom เนี่ย คนเขาบอกว่าใช้ง่ายกัน คนส่วนใหญ่จะบอกว่าใช้ง่าย แล้วก็สามารถประชุมระหว่างคนที่อยู่องค์กรต่างๆ กันได้ง่าย ไม่ต้องมานั่ง set up กลุ่มเหมือนกับ Microsoft Teams แต่อย่างไรก็ดี Microsoft Teams จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษครับ ตรงที่ว่าจัดการเอกสารได้เป็นหลักเป็นแหล่งมากกว่า อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีการแชร์เอกสารกันในกลุ่มตอนนี้นะครับ แล้วหลังจากสิ้นการอบรมไป เราสามารถเข้าไปใน Microsoft Teams แล้วก็เข้าไปในกลุ่ม แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเอกสารมาอ่านได้ง่ายกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ Microsoft Teams ทำได้ดีกว่า Zoom ก็คือ อย่างเช่น เวลาเรา set up กลุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถใช้กลุ่มเดิมในการอบรมคอร์สเดิมหรือคนกับคนกลุ่มเดิมๆเนี่ยได้หลายครั้งหลายหน โดยที่ไม่ต้องทำ invitation หรือทำการเชิญซ้ำหลายครั้งเหมือนกับ Zoom นะครับ อย่างไรก็ดีทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเมื่อ manage ดีๆ ก็สามารถตอบโจทย์ได้เท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าเราถนัดแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นเท่านั้นเองสำหรับผมเนี่ยจริงๆแล้วผมเคยใช้ทั้งสองแบบ และผมส่วนตัวผมชื่นชอบ แล้วก็รู้สึกว่าการใช้ Zoom นั้นง่ายกว่า Microsoft Teams นะครับ อีกสิ่งหนึ่งอีกทางเลือกหนึ่งก็คือใช้ ระบบการไลฟ์ผ่านแพลตฟอร์ม Facebook หรือ YouTube นะครับ Facebook เนี่ยใช้ไลฟ์ได้ดี รองรับผู้ชมได้มากครับ ข้อจำกัดก็คือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมเนี่ยมันจะไม่สามารถให้ทุกคนเปิดไมค์แล้วก็พูดพร้อมกันได้เหมือนกับ Zoom หรือ Teams นะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้ ส่วนด้านล่างครับ โปรแกรมที่ชื่อว่า OBS Studio หรือ Open Broadcasting Software ตรงนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจน่าจับตามองมาก และถ้าเกิดเราซีเรียสกับการอบรมออนไลน์จริงๆ เราอาจจะต้อง ศึกษาตรงนี้เพิ่มเติม แต่ว่าโปรแกรมนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับ ใช้ไม่ง่ายสำหรับมือใหม่ แต่ OBS สามารถใช้ควบคู่ไปกับโปรแกรมอื่น อย่างเช่น Zoom หรือ Teams หรือว่า Facebook ได้ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างวิดีโอที่ออกมาจากการประสานงานระหว่าง Facebook Live แล้วก็ OBS นะครับ นี่คือการทดสอบการไลฟ์ผ่านทาง OBS จะลองอ่าน paper ฉบับนี้ต้องชี้ไปทางไหนเนี่ย ฉบับนี้เราไปเห็น paper เต็มๆจอกันเลยดีกว่า เดี๋ยวลองซูมเข้าไปดูซิ แบบแรกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอัดมาจาก Lecture Hall จริงๆ ครับผมที่ได้เห็นตรงนี้นะครับ ที่ผมต้องการโชว์ก็คือว่าโปรแกรม OBS เนี่ยทำให้เราสามารถแสดงหน้าจอของผู้สอนไปพร้อมกับหน้าจอของคอมพิวเตอร์ และนอกจากนั้นยังสามารถสลับไปมาให้เห็นคอมพิวเตอร์เต็มๆจอก็ได้ หรือจะให้เห็นผู้สอนเต็มๆจอก็ได้นะครับ และระหว่างการสลับเนี่ยจะใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับ จะสร้าง template ขึ้นมาคลุมก็ได้ด้วย Photoshop อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ สามารถใส่ ชื่อของโปรแกรมชื่อของโลโก้รายการต่างๆ เหมือนกับการถ่ายทอดทางโทรทัศน์เลยนะครับ นั่นก็คือการเลือกซอฟต์แวร์หลักนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์สำหรับการไลฟ์ว่าจะเป็นอะไรตรงนี้นะครับ ในเบื้องต้นแนะนำว่ายังไม่ควรใช้ OBS จนกว่าจะสามารถคล่องกับแพลตฟอร์มอื่นๆก่อน แต่ในที่สุดแล้วถ้าเกิดเครื่องพร้อมแล้วก็บุคคลพร้อมนะครับ การใช้ OBS จะช่วยทำให้เราได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการมากยิ่งขึ้นครับ